หอยแมลงภู่ แกงหอยแมลงภู่ หอยแมลงภู่ผัด พริกแกงใต้ครับ ใส่โหระพาใบชะพูนะครับ เมนูวันนี้ ไปชมกันเลยครับ หอยแมลงภู่ผัด พริกแกงใต้ครับ ใส่โหระพาใบชะพูนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม FC ครัวแล้วแต่คิง Channel ทุกคนทุกท่านครับ วันนี้เมนู หอยแมลงภู่ แกงหอยแมลงภู่เรามาชิมครับ นี่ครับ สูตรครัวแล้วแต่คิงนะครับ ใส่พริกแกง แล้วก็พริกแกงใต้อย่างละช้อนนะครับ ผัดหอยแล้วใส่โหระพาแล้วก็ใบชะพูนะครับ นี่ครับ ชิมกันครับ รสชาติก็จะออกเผ็ดๆหน่อยนะครับ แกงใต้ครับ อร่อยครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครัวแล้วแต่คิง Channel ทางช่อง YouTube นะครับ ส่วน Facebook ชื่อครัวแล้วแต่คิงครับ แฟนเพจ YouTube ครบ100 EP เมื่อไหร่แล้วมีรางวัลมาแจกนะครับ100 EP 100 นะครับ เดี๋ยวผมหารางวัลมา แจกให้ท่านผู้ชมนะครับ พี่ๆน้องๆ เผ็ดครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ติดตามคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ